บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้วิชาฟิกนะครับ ในวันอังคารที่สิบเจ็ดนะครับ ผู้เขียนผิดอังคารที่สิบเจ็ดเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่ะก่อนนักเรียนที่จะเริ่มเรียนนะครับยกมือขึ้นขอดุอาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบี้ซิดนีอิลมัน วะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดนะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการสอบกลางภาคไปนักเรียนจะสังเกตว่าช่วง ก่อนที่จะเข้าบทเรียนวันนี้นะครับเรามีการสอบหลายๆครั้งนักเรียนในการสอบนั้นก็เป็นการวัดประเมินผลจากการที่นักเรียนเข้ามา ดูคลิปวิดีโอซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ครับยอดการดูคลิปของเราเนี่ยเริ่มน้อยลงนักเรียนแสดงว่าเราดูน้อยลงครับนะการเข้ามาดูเนี่ยครับถึงแม้ว่าอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นการเรียนอีกรูปแบบหนึ่งถึงแม้จะไม่เจอกันนะอ่าวันนี้เรายังอยู่ในบทที่สามนะครับในเรื่องของชูรูตุสซอลาตีชูรูตุสซอลาตีแปลว่ากฎเกณฑ์ของการละหมาดกฎเกณฑ์ของการละหมาดนี่ทวนก่อนนักเรียนก่อนจะเข้าอันต่อไปนะครับ กฎเกณฑ์ของการละหมาดอยู่ในหน้าที่เจ็ดนักเรียนกฎเกณฑ์ของการละหมาดคืออะไรครับคือสิ่งที่ต้องอยู่ ก่อนการละหมาดย้ำก่อนการละหมาดแสดงว่าต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ก่อนถึงจะเริ่มละหมาดได้นะมีดังต่อไปนี้หนึ่งต้องเข้าเวลาของการละหมาดนั้นๆเสียก่อนเช่นอยากจะละหมาดซุบิฮี ก็ต้องละหมาดเมื่อ แสงอรุณขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่ละหมาดก่อนจากนั้นไม่ใช่วันนี้ฉันขยันฉันละหมาดไปหมดเลยห้าเวลาตั้งแต่เช้าเลยไม่ได้ครับมันมีเวลาที่กำหนดของมันนะ สองปกปิดเอาเราะห์ เอาเราะห์แปลว่าอะไรครับอวัยวะอวัยวะที่ศาสนาใช้ให้ปกปิดแตกต่างกันระหว่างผู้หญิงและผู้ชายมันก็เราแต่งตัวที่โรงเรียนผู้ชายแต่งแบบหนึ่งผู้หญิงแต่งแบบหนึ่งผู้หญิงใส่ผ้า คลุมผมนะครับผู้ชายเหนือสะดือ ใต้หัวเข่าหมายถึงถ้าเกิดเราจะนุ่งกางเกงไม่ใส่เสื้อเราจะต้อง นุ่งกางเกงหรือนุ่งผ้าให้ปิดสะดือนะครับและก็ต้อง ยาว เกินจากหัวเข่าไปนะกางเกงบอลก็เช่นกันนักเรียนเรานุ่งกางเกงขาสั้นไม่ถูกนักเรียนเราต้องนุ่งกางเกงที่มันปิดเอาหรอเพราะถ้าเกิดเรา นุ่งกางเกง เหนือหัวเข่ามาขึ้นมาสั้นมากๆเนี่ย อ่าเราเดินไปตรงไหนเราก็มีความผิดความบาปเพราะเราเปิด อวัยวะที่ศาสนาใช้ให้เราปกปิดผู้หญิงทั่วร่างกายยกเว้นใบหน้า และฝ่ามือนะ ไม่ได้สงวนให้คนอื่นเห็นนะครับยกเว้นคนที่แต่งงานกับเราไม่ได้เช่นพี่น้องเราพ่อแม่เรานะครับอาจจะเห็นผมเราได้เห็น หน้าเราได้เห็นผมเราได้ครับนะครับเห็นเท้าเราได้นะฝ่าเท้านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนภายนอกนี่ศาสนาถือว่าตรงนั้นเราจำเป็นจะต้องปก นะ สามผินหน้าอกไปทางทิศกิบลัตนะ หรือมุ่งไปหาทิศกิบลัตตลอดระยะเวลาขณะละหมาดก็คือถ้าเกิดเราจะละหมาดครับในกรณีนี้เนี่ยปกติเราก็หันหน้าไปหากิบลัตตลอดนะครับกรณีนี้หมายถึงเราไปในสถานที่หนึ่งนะแล้วเราไม่รู้ทิศกิบลัตเราจะต้องหาหายังไงครับ เอ่อเนื่องจากเราอยู่ ประเทศไทยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็กิบลัตก็จะอยู่ทาง มุ่งไปหาไบตุลลอฮ์ที่นครมักกะซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเราเพราะฉะนั้นเราต้องหาทิศตะวันตกให้เจอ มาหาทิศตะวันตกเจอก็หันหน้าไปทางทิศนั้นนะแล้วถึงจะเริ่มทำการละหมาดนะครับ สี่ครับ ปราศจากหะดัษ เฮด นิฟาสชื่อไม่คุ้นเลยนะในปอของเรานี่ครับต้องเริ่มเรียนแล้วครับเรื่องหะดัษเฮดนิฟาสนะครับนะเพราะว่าเริ่มจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เราบอกว่าฉันยังเป็นเด็กอยู่เลยยังใช้คำว่าเด็กหญิงเด็กชายอยู่เลยครับ ในอิสลามนะครับนะเขาพิจารณาในเรื่องของ การเติบโตของร่างกายเป็นหลักนะเขาไม่ได้พิจารณาเพียงแค่อายุเพียงอย่างเดียวนะ หะดัษครับ มีอยู่สองประเภท ที่พูดถึงหะดัษปราศจากหะดัษคือการไม่มีหะดัษไม่มีเฮดไม่มีนิฟาสหะดัษมีอยู่สองประเภทครับหนึ่งหะดัษเล็กคือการหมดน้ำละหมาดด้วยสาเหตุหนึ่งจากห้าประการมีอะไรบ้างเคยเรียนแล้วนะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากทวารหนักหรือทวารเบา กระทบกันระหว่างชายหญิงที่แต่งงานกันได้โดยไม่มีของกั้น นะ กระทบ ทวารหนักหรือทวารเบาของตนเองหรือของผู้อื่น หลับโดยก้นไม่แนบพื้น สลบเป็นลมหรือ เป็นบ้านะซึ่งลักษณะแบบนี้ในข้อสอบก็มีอยู่หนึ่งข้อที่ครูถามว่าการนั่งในรูปแบบใดที่ทำให้การละหมาดนั้นหมดไปนั่งโดยก้นไม่แนบพื้นนะครับก็คือการนอนราบไปนะการปราศจากหะดัษเล็กก็คือการที่เรา การจะทำให้เราปราศจากหะดัษเล็กก็คือการที่เรานั้นไปอาบน้ำ ละหมาดนะ จะละหมาดครับสิ่งหนึ่ง ที่ต้องทำก็คือเราจะต้องมีน้ำละหมาดนะสำหรับคนที่มีหะดัษเล็กนะครับส่วนหะดัษใหญ่ก็คือการมีเลือดประจำเดือน นะเดี๋ยวค่อยเรียนที่หลังว่าประจำเดือนเนี่ยนะน้อยสุดปานกลางมากสุดเท่าไหร่ เลือดหลังจากการคลอดบุตรนิฟาสหรือการฝันร่วมประเวณี นะฝัน ร่วมประเวณีสำหรับนักเรียนชายดังนั้นเมื่อหมดประจำเดือนเราจำเป็นต้องอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ให้ทั่วร่างกาย นะโดยเนียดเมื่อน้ำถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายว่า ข้าพเจ้าอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ทั่วร่างกายซึ่งเป็นฟัรดูเหนือข้าพเจ้าเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา นะแต่จริงมีคำนำเนียดด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังจะใส่ให้แต่วันนี้ฟังดูก่อนนไวตูรับอัลฮะดะซิลอักบารีอันจามีอิลบาดานีฟัรดอนอาลัยยาลิลลาฮิตะอาลา เอาน้ำราดข้างขวาครับโดนส่วนหนึ่งส่วนใดก็เนียดเลยข้าพเจ้าตั้งใจอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ทั่วร่างกายซึ่งเป็นฟัรดูเหนือข้าพเจ้า อัลลอฮฺตะอาลานะอันนี้มาหน้าที่แปดครับ แบบฝึกหัดที่สองข้อที่หนึ่งถึงสามนะอันนี้จะให้นักเรียนทำทำแค่สามข้อไม่ต้องส่งย้ำอีกทีนะครับไม่ต้องส่งนะ กฎเกณฑ์ของการละหมาดคืออะไรอ่ะนักเรียนลองไปตอบดูนักเรียนคงตอบข้างหลังนะครับตอบข้างหลังไปสามข้อพอสองอนุญาตให้ละหมาดก่อนเข้าเวลาได้หรือไม่ละหมาดก่อนเข้าเวลานี้ได้หรือเปล่าครับสามมุฮัมมัดใส่กางเกงขายาวละหมาดได้หรือไม่นะเดี๋ยวคาบหน้าเรามาเฉลยกันแล้วก็ทำในข้อที่เหลือนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ